กลับมาพูดคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะเรียกว่ายังไม่หนำใจในช่วงที่แล้วนะคะช่วงนี้เลยมีคำถามส่งมาอีกเพียบเลยนะคะขออนุญาตเริ่มต้นเลยนะคะคุณหมอคะ
ครับผม เชิญครับ
ผมมีลูกสาว2คนครับคุณหมอ6และ8ขวบ
อืม
คนที่เป็นพี่เนี่ยคนที่8ขวบเนี่ยโตเร็วมากเลยเฉลี่ยปีละ6เซน
อือฮึครับ
ใน 2ปีมานี้สูงขึ้นปีละ6เซนโอ้
ครับ
ผิดปกติไหมครับเป็นสาวเร็วเนี่ยคือผมกลัวว่าลูกจะโตเร็วมากเกินไป
ครับ
มีข้อเสียที่ควรกังวลบ้างไหมครับ
จริงๆคน8ขวบเนี่ยถ้าเกิดโตปีละประมาณ6 เซนเนี่ยนะฮะก็ยังไม่ได้ถึงขนาดว่าถึงขนาดผิดปกติเพราะว่าเด็กโดยทั่วไปในก่อนวัยสาวเนี่ยนะฮะจะปีหนึ่งจะโตประมาณเฉลี่ยสัก5เซน6เซนโดยประมาณนะครับ
6 เซน อ๋อก็ยังโอเคอยู่
งั้นอย่างลูกคน8ขวบเนี่ยลองสังเกตนะครับว่าเขามีอาการแสดงของความเป็นสาวไหม
ค่ะ
ก็คือลักษณะของเต้านมมีการพัฒนาไหมถ้าเกิดเต้านมมีการพัฒนาใน8ขวบเนี่ยจริงๆก็ยังพอยอมรับได้
ค่ะ
ครับ
นะครับงั้นถ้าเราไม่แน่ใจจริงๆเนี่ยลองพาให้กุมารแพทย์ทั่วไปดูก่อนเบื้องต้นเพราะจริงๆ8ขวบเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรมากครับ
ค่ะ ค่ะ
อื
ครับ
ม
คราวนี้การโตเป็นสาวเร็วมีข้อเสียที่ควรกังวลไหมครับ
ก็อันที่1นะครับเรากลัวว่าเด็กกลุ่มนี้จะมีประจำเดือนเร็ว วุฒิภาวะ
ครับ
กับการเปลี่ยนแปลงทางกายเนี่ยไม่สอดคล้องกัน
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการดูแลเด็กกลุ่มนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่าการถูกล่อลวงอันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หรือว่าการที่เขามีสรีระที่ต่างไปกับคนอื่นเหมือนที่เรียนให้ทราบเขาอาจจะมีพฤติกรรมแยกตัวไม่อยากไปโรงเรียนอะไรทำนอง
ครับ
โดนล้อ
นี้เกิดขึ้นได้ครับผม
อืม
เพื่อนชอบแกล้งนะ
ครับ
ครับ
กลัว
ขนาดเรียนหญิงล้วนนะมันยังล้อกัน
ตกใจ
ครับ
เลยยังแกล้งกันเลยนะ
นะต้องคอยดูแลลูกๆด้วย
ก็เป็นเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับครับผมขออนุญาตมาคำถามต่อมาครับคุณหมอสู่
ครับ ครับ
ลูกสาวชอบกินไก่ลุงเคนไก่ลุงเคนผมก็ชอบเหมือนกันนะครับเพื่อนบอกว่าไม่ดีจะทำให้เด็กเป็นสาวเร็วไปเพื่อนบอกว่าอย่างนั้นจะห้ามอย่างไรดีเพราะว่าชอบกินทั้งพี่ทั้งน้องเลย กังวลกังว
<chuckles>
ก็ไปซื้อไก่ลุงอื่นมาให้กิน
ลไปแล้ว ครับ
<chuckles> คือเหมือนที่เรียนให้ทราบนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเราอยากจะแนะนำให้เด็กทานอาหารหลากหลาย
<laughs> ครับ ครับ
คือเป็นไปไม่ได้ที่บอกว่าให้หยุดกินไก่ไม่กินเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
สังคมในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะไปโรงเรียนหรือไปอะไรก็ตามก็จะต้องมีอาหารประเภทไก่
เพราะว่ามันอร่อยค่ะคุณหมอ
เพราะ มันอร่อยและมันทำได้ง่ายนะฮะ
ใช่ครับ
งั้นก็แนะนำว่าถ้าเด็กทานที่โรงเรียนแล้วกลับไปบ้านเนี่ยก็อยู่ที่พ่อแม่แล้ว
ครับ
<laughs> ค่ะ
การทำอาหารหรือการซื้ออาหารเข้าบ้านก็พยายามจะใช้วิธีอื่นใช้อย่างอื่นบ้าง
ครับ ครับ
จะเป็นเนื้อหมูเนื้อปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมเชื่อว่าเด็กสักพักหนึ่งก็จะเปลี่ยนได้นะครับขึ้นอยู่กับพ่อแม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับนะฮะ
ครับ
แต่จริงนะคะคุณหมอคือเราอยู่กับพ่อแม่ที่ชอบทานอะไรอ่ะ
ครับ
ครับ
เราจะชอบทานแบบนั้นเช่นที่บ้านวัดพ่อแม่ชอบทานผักมาก
ครับ ครับ
เราก็จะกลายเป็นเติบโตมาเป็นคนที่ทานผักไปโดย
ครับ ครับ
ใช
ปริยายในขณะที่อีกบ้านนึงเนี่ยโอ้โหชอบมากแป้ง
่ ใช่
ครับ
ข้าวเส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวก็จะทานแต่แป้งเพราะฉะนั้นก็
ใช่ครับ
เคยชิน
ปรับพฤติกรรมตั้งแต่คุณแม่นั่นแหละ
ครับครับ
ครับ
นะคะให้เลือกซื้ออะไรเข้ามาในบ้าน
ครับ
ครับใช่
ให้มีคุณค่า
แต่ที่แน่ๆคืออย่าไปห้ามเขาเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นเนาะ
ครับ ครับ
ห้ามทางอ้อม
นะครับ เออคอยบริหารคอยบริหาร
ก็พ่อแม่อาจจะต้องทำตัวเป็นตัวอย่างนิดหนึ่งนะฮะครับ
ครับ ครับ
นะคะ
ครับเชิญครับ
คำถามข้อต่อมาค่ะลูกสาวอายุ9ขวบค่ะมีประจำเดือนแล้วค่ะคุณหมอ แม่ของดิฉันบอกว่าคุณยายนี่แหละบอกว่าให้พาลูกไปฉีดระงับไว้ก่อนมันทำได้เหรอคะควรทำหรือเปล่า
ก็อันที่1 9 ขวบมีประจำเดือนเนี่ยก็ถือว่าเร็วผิดปกติ
อืม
ครับ
นะฮะถัดไปก็คือว่าเราต้องไปดูก่อนว่ามีเหตุไหม
อืม
ครับผม
นะครับถ้าไม่มีเหตุอย่างอื่นที่ซ่อนเร้นอยู่ ถามว่ารักษาได้ไหมการรักษาขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
คุณหมอก็จะดูก่อนว่า1สมควรรักษาไหมเด็กบางคนก็ไม่จำเป็นต้องรักษาก็มีนะฮะถ้า
ค่ะ
ครับ
อืม
เกิดเขาดูแลตัวเองได้ดี
อา
ความสูงเขาดูไปแล้วจะอยู่ในเกณฑ์โอเคไม่ผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดดูแล้วดูจะเตี้ยมากกระดูกอยู่ในภาวะที่ยังอาจจะรักษาได้อย่างเงี้ยเราก็จะแนะนำให้การรักษา
อืม ค่ะ
ต้องเรียนว่าแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
ครับ
สมมติเพื่อนมาในห้องเดียวกันเนี่ยคนหนึ่งบางคนแนะนำรักษาอีกคนหนึ่งแนะนำไม่รักษามันขึ้นอยู่กับปัจจัยอย่างอื่นเช่นความสูงพ่อแม่อายุกระดูกวุฒิภาวะของเด็กคือมันมีปัจจัยในการตัดสินในการรักษาหลายอย่าง
ค่ะ อืม
ครับ
อ๋อค่ะคุณหมอคะและอย่างที่เขาบอกว่าการฉีดระงับเนี่ยคือมดอยากรู้กลไกว่าสมมติว่ายาที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยมันไปทำให้ไข่ไม่ตกเหรอคะหรือว่ายังไง
คือเหมือนที่เรียนให้ทราบว่านาฬิกาปลุกมันทำงานมันมีการหลั่งฮอร์โมนมากระตุ้นรังไข่แล้วก็สร้าง
ค่ะ
ครับ
ฮอร์โมนใช่ไหมครับการรักษาก็คือการฉีดยาเพื่อยับยั้งการสร้างฮอร์โมนจากต่อมหรือนาฬิกาปลุกเรือนนี้
อ
อ๋
ครับหยุดไว้
ืม
อ
ก่อน
ครับ
ซึ่งการฉีดยาจะต้องฉีดเดือนละ1ครั้ง
ไปเรื่อยๆเหรอคะ
ไปเรื่อยๆครับคือฤทธิ์ของยาจะอยู่ประมาณ4สัปดาห์โดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัดสินใจในการรักษาเนี่ยเราจะต้องฉีดยาทุก4อาทิตย์หรือประมาณเดือนละครั้งไปเรื่อยๆ
อืม อย่างนี้ก็ต้องเป๊ะสิครับเกิดหลุดไปสักอาทิตย์หนึ่งมีปัญหาไหม
โอ้
โดยทั่วไปอยู่ประมาณ4แล้วก็บวกลบ1สัปดาห์ครับ
ครับ อ๋อยังพอไหว
ไปโรงพยาบาลทุกเดือนมันไม่สนุกนะพี่ตั้ม
ครับครับ
ขนาดตอนเด็กถูกหลอกไปหาหมอฟันยังต้องเอาแบบของเล่นมาล่อเลย <laughs> นี่แบบว่าให้ล่อฉันไปฉีดยาทุกเดือนฉันไม่ไหวนะ
ครับต้องไง
ครับ
อย่างเงี้ยเหรอ
อืมแต่ครับ
เออแต่ว่าเราเข้าไปแก้ที่ต้นเหตุเลยคือ
ใช่ครับ
ครับ
ที่นาฬิกาปลุกเลย
ครับครับ
ครับ
นะคะอ่ะ
ได้ครับขออนุญาตมาคำถามต่อมาครับคุณหมอครับลูกสาวโตเร็วมากค่ะคุณหมอ ดิฉันให้เขาดื่มนมนะครับเลี้ยงลูกด้วยการดื่มนมเสริมแคลเซียมด้วยนะครับตอนนี้อายุแค่8ขวบแต่สูง145เซนติเมตรแล้วกลัวจะเป็นสาวเร็วควรจะลดแคลเซียมหรือว่าลดนมลงดีไหมครับ
ครับจริงๆถ้า8ขวบ145เซนนี่ก็สูงมากนะ
ครับ
สูงเท่าหนูอะ
ครับ
ครับ
คุณหมอ
ใช่สูงมาก
หนู 32แล้ว
ต้องกลับ <laughs> ต้อง
<laughs> โตมาทัน
กลับไปดูว่าให้กินนมเยอะเกินไปหรือเปล่า
ครับ
อา
นะครับคือบางครั้งเนี่ยจะเจอที่เรียกว่าภาวะโภชนาการเกิน
ครับ
นะฮะเด็กกลุ่มนี้ก็จะดูอ้วนแล้วก็สูงและเด็กกลุ่มนี้ก็มีแนวโน้มจะเป็นสาวเร็ว
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าดูฟังดูแบบนี้ก็อาจจะต้องตรวจดูนิดนึงว่ามีอาการของความเป็นสาวไหม
ค่ะ
คราวนี้ถามว่าดื่มนมมากเกินไปดีไหมกินแคลเซียมดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องบอกว่าของทุกอย่างเนี่ยต้องเดินทางสายกลางนะครับ
ครับ
อืม
รับประทานนมเนี่ยวันหนึ่งประมาณ3แก้วพอแล้วครับ
อ
อืม
บางคนให้กินเป็นลิตรโดยมีความเชื่อว่ากินเยอะๆจะสูงปรากฏว่าจะเจอโรคอ้วนแทน
ืม ครับ ครับอืม
พ่อแม่เดี๋ยวนี้นะพี่ตั้มมดจะบอกให้เพื่อนมดเนี่ยทยอยมีลูกกันไปหมดแล้ว
ครับ
ไปเปิดดูตู้เย็นนะซื้อเป็นขวดลิตรอะค่ะคุณหมอ
ขวดใหญ่ๆเลย
แช่แช่แช่นะแล้วบางบ้านมีบ้านหนึ่งมีลูก4คนเขียนชื่อไว้ที่ขวด
ครับ ครับ
ครับ
น้องนู่นน้องนี่น้องนั่นเป็นอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
คนละลิตรไปเลย
ลูกเนี่ยจะรู้หน้าที่ของตัวเองเลยว่า
ครับ
ทำยังไงก็ได้ให้วันนี้กินนมขวดนี้หมด
ครับ
ครับ
มันเยอะไปไหมล่ะคุณหมอ
คือบางคนก็เยอะเกินไปครับจริงๆแล้วโดยทั่วไปนะฮะประมาณนมสัก2-3แก้วถือว่าเพียงพอแล้ว
เพราะว่าเราต้องได้รับจากอาหาร
ครับ
รับ
อื่นอีก
อ
จากอาหารอื่นใช่ครับ
เนาะ
ืมครับผม
ใช่ครับ ครับ
แต่เด็กบางคนก็ไม่ทานนมอย่างมดเนี่ยบอกเลยตัวเล็กเพราะว่า ไม่เอานมเลย
ครับ
อืม
กินแล้วเวียนหัว
ครับ
ก็
ว่าแต่ว่าเพื่อนๆมีลูกแล้วเมื่อไหร่ล่ะ
โอ๊ย
นะ
หาคนทำก่อน
<laughs> เอาเหรอโอ้โหเอางั้นปัญหาใหญ่กว่าละโอเคละ
ชัดเจนฉันต้องมีลูกกับเรื่องเล็ก
<laughs> ครับเชิญครับ
คำถามข้อต่อมาค่ะคุณหมอครับลูกสาวผมอายุ10
ครับ
ขวบมีประจำเดือนแล้ว
ครับ
ลูกสาวไม่ชอบเลยเพราะวันหนึ่งโดนเพื่อนล้อว่าเมนแตก
อืม
ครับ
เนี่ยดูซิอีเพื่อนเนี่ยนะเขาอายครั้งหน้าถ้าวันไหนมีประจำเดือนลูกบอกว่าลูกอยากหยุดเรียนเลยผมรู้สึกว่าเขากังวลไม่รู้วิธีตัวเอง
ครับ ครับ
เราคุณแม่เนี่ยแยกทางกับคุณพ่อ
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีวิธีการบอกลูกว่าอะไร
ครับ
ครับ
อืม
จริงๆ10ขวบมีประจำเดือนเนี่ยต้องถือว่าเป็นอะไรที่ปัจจุบันยอมรับได้
อืม
นะครับแต่ก็จะมีเด็กบางคนคล้ายๆกับลูกคุณพ่อท่านนี้
ค่ะ
คืออยู่ในภาวะที่ยังไม่พร้อม
ครับ
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาไม่ได้รับการเตรียมตัวมาก่อน
ไม่ได้รับ
ครับ
นะครับ
การสอนมาก่อนเนาะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหนึ่งคุณแม่ถ้าอยู่ด้วย
ค่ะ
หรือคุณครูในโรงเรียนเนี่ยอาจจะมีส่วนช่วยในการให้ความรู้เด็กกลุ่มนี้ว่าการมีประจำเดือนเนี่ยเป็นเรื่องปกติซึ่งผมเข้าใจว่าปัจจุบันในโรงเรียนมีการสอนสิ่งเหล่านี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ สอนแล้ว ค่ะ
งั้นถ้ามีการเตรียมตัวเด็กกลุ่มนี้เนี่ยปัญหาก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้น
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดไปแล้วเนี่ยผมคิดว่า ถ้าคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยก็อาจจะต้องหาญาติคุณป้าคุณน้าที่เป็นผู้หญิงที่คิดว่าสนิทกับเขาเนี่ยค่อยๆอธิบายใช้เวลาสักพักหนึ่งเท่าที่ประสบการณ์ตัวเองเนี่ยก็จะเห็นว่าเด็กกลุ่มนี้จะดูแลตัวเองได้ไม่ค่อย
อืม ค่ะ อืมไม่มี
อืม
มีปัญหาครับครับผม
ปัญหา คุณหมอคะอันนี้มันถามเป็นความรู้ว่าตามที่คุณหมอเจอคนไข้มาเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะที่พ่อเนี่ยจะคุยกับลูกผู้หญิงในเรื่องแบบนี้
ครับ
เป็นไปได้ครับเป็นฮะ
คุยไหมคะ อืม
อืม
พ่อก็คุยได้ครับถ้าสนิทกันเนี่ยคุยได้ถือว่าเป็นเรื่องปกติหรือบางคน
ครับ ครับ
อืม
เด็กผู้ชายคุณแม่ก็คุยบางเรื่องกับเด็กผู้ชายได้
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้ถือว่าผิดปกติอะไร
ครับ
ค่ะ
คือผมว่าทั้งพ่อแม่เนี่ยมีส่วนร่วมในการให้ความรู้ทั้งคู่
ค่ะ
ครับ
ครูก็เป็นอีกคนหนึ่งที่
ครับ
อืม
จะมีส่วนช่วยมากๆนะครับ
ครับ
ค่ะอย่างมดเรียนหญิงล้วนพี่ตั้ม
ครับ
เราจะถูกเตรียมความพร้อมเรื่องของผู้หญิงทั้งหมด
ครับ
ตั้งแต่ป.1 เลย
อื
ครับ
คือไม่มีใครตกใจอะไรใดๆทั้งนั้นมีแต่คนแบบเล่นกันล้อกันเหมือนเป็นเรื่องสนุกไงแต่อย่างบางคนเนี่ยเพื่อนอย่างที่เจอในมหาวิทยาลัยจะรู้เลยว่าคนไหนที่มาจากโรงเรียนสหะ
ม ครับ อือฮึ ครับ ครับ
ครับ
จะมีเปอร์เซ็นต์การโดนล้อมากกว่าเพื่อนที่อยู่
อืม
ครับ
ในหญิงล้วนเลยมันเป็นการเตรียมตัว
ครับ
ครับ
ของคนที่อยู่ใกล้ชิดด้วยเหมือนกัน
ครับใช่ครับครับ
ใช่ใช่เหมือนกันพี่ตั้ม
นะคะ
ครับ
เรียนชายล้วน
ครับ
ก็จะมีกลุ่มที่จะให้ข้อมูลกับเด็ก
ให้ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะ
เราให้ข้อมูลอีกแบบหนึ่งเลย <laughs> ได้ความรู้จากเพื่อนๆ
ให้มาอีกแบบนึง
เป็นอีกแบบหนึ่งอย่าเธอเป็นคนให้ความรู้เขา
เป็นอีกแบบหนึ่ง <laughs> เป็น center ซะเองนะครับครับผมคำถามต่อมาครับคุณหมอครับลูกสาวสูงเร็วมากครับคุณหมอไปอยู่ต่างประเทศปีเดียวกลับมาสูงกว่าคุณแม่แล้ว
ค่ะ อืม
สูง170อายุเพียง14ปีโอ้โห
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ดูขาโก่งๆแล้วนะครับดิฉันกลัวว่าเขาจะหลังค่อมเก้งก้างแล้วก็ไม่สวยควรจะหาวิธีหยุดความสูงหรือปล่อยไปตามธรรมชาติดีครับ
ครับ ครับ คือข้อมูลอันนี้อาจจะไม่ค่อยละเอียดดีนักนะฮะแต่ถ้าถามว่า170
ครับครับ
ใช่ไหมครับอายุ
ครับผมอายุ
14 ปี
14 ปีก
14 ครับ
็ต้องกลับไปดูว่าพ่อแม่สูงไหม
ครับ
อืม
ถ้าพ่อแม่สูงลูกสาวคนนี้อาจจะมีความสูงตามพันธุกรรมพ่อแม่
ค่ะ
แล้วถ้าสูงเร็วมาแล้วเนี่ยก็ต้องดูว่ามีประจำเดือนยังสมมุติถ้าตอนนี้มีประจำเดือนผมก็จะว่า14น่าจะมีประจำเดือนแล้ว
อ๋อ น่าจะมีแล้วแหละ
ครับ
คือถ้ามีก็ไม่ต้องตกใจหลังจากนี้การเจริญเติบโตก็จะช้าลง
อ
อืม
นะครับ
ืม
ผมคิดว่าคงต้องมีปัจจัยหลายอย่างในการที่จะดูว่าสมควรทำอะไรไหม
ครับผม
นะครับ
ค่ะอาจจะข้อมูลยังไม่เพียงพอก็ไปพบแพทย์
ครับ
ครับ
ที่
ครับ
ครับครับ
ดูแล
ปรึกษาได้
ครับผมครับ
ปรึกษาได้อยู่ก่อน
ปรึกษาได้
ครับ
แต่โดยส่วนใหญ่เด็กๆที่สูงมากกว่าเพื่อนผิดปกติเนี่ยมักจะหลังค่อมนะ
ครับ
เขาพยายามจะคล้ายกับย่อตัวเองเพราะรู้สึกว่าเขาจะดูสูงกว่าเด็กทั่วๆไป
อ๋อเหรอ
ดูแตกต่างจากเพื่อน
ครับครับ
ย่อลงเนี่ยนะมันจะ
กลายเป็นอย่างนั้น
ครับ
ช่วยได้สักกี่เซนวะแกฮะ
ไป นะกลายเป็นเสียบุคลิกไป
อยากจะบอกน้องๆที่บ้านว่าแบบแกหยุดค่อมเถอะสูงแล้วสูงเลยเดี๋ยวมันหยุดเองเข้าใจไหม
สูงสูงเลย <laughs> ใช่
ครับ
ดูฉันสิต้องปีนขึ้นไปอยู่บนส้นสูงทุกวัน
ครับ
ไม่ถูกต้อง
<laughs> ครับครับ
คำถามข้อต่อมาค่ะลูกสาวอายุ8ขวบมีประจำเดือนแล้วค่ะดิฉันพาลูกไปพบแพทย์ตามคำแนะนำของเพื่อนนี่แหละนะคะคุณหมอบอกว่าต้องเอ็กซเรย์ MRI รู้สึกแพงมันคืออะไรคะดิฉันจำเป็นต้องทำไหม
อืม
ครับ
ครับ
คือต้องบอกว่า8ขวบมีประจำเดือนเนี่ยถือว่าเร็วมาก
เร็วค่ะ
ครับ
นะครับยิ่งเร็วเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่เราจะเจอ ภาวะผิดปกติในต่อมใต้สมองหรือใกล้ๆกับนาฬิกาปลุกที่ผมสมมติฐานนะฮะก็คือเหมือนกับต่อมในการผลิตฮอร์โมนเนี่ยอาจจะมีบางอย่างซ่อนเร้นอยู่
ค่ะ อ
การทำ MRI ก็คือเราจะเข้าไปดูว่าต่อมในการผลิตฮอร์โมนเนี่ยมีอะไรไปรบกวนไหม
ืม อ
ครับ
เช่นเรากลัวอืย่างหนึ่งก็คือมีซิสหรือมีก้อนเนื้อหรือมีอะไรไปรบกวนอันนี้ผมคิดว่าสมควรจะทำนะครับสมควรจะทำ
ม อืมคุณหมอคะ MRI มันใช่อุโมงค์ป่ะคะ
ใช่ครับใช่ครับที่เข้าไปในอุโมงค์
ที่นอนนิ่งๆ
อื
คลื่นแม่เหล็กใช่ครับ
เหรอคะเจ็บป่ะคะคุณหมอ
ม
เจ็บไหมในการทำเนี่ยไม่เจ็บแต่ว่า
ครับ
กระบวนการในการที่จะทำเนี่ยถ้าเด็กไม่นิ่งบางทีเขาก็จะต้องมีการให้น้ำเกลือให้ยาให้หลับ
อ๋อ
อ๋
แล้วก็คือ
ครับผม
อ
อาจจะเจ็บตรงอาจจะต้องมีการแทงน้ำเกลือแต่ก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมาย
ครับ
อื
นะครับอาจจะต้องมีการให้
ครับ
ม
ยาให้อะไรทางเส้นเท่านั้นเอง
ครับ
ค่ะ
แต่กระบวนการในการทำเนี่ยไม่ได้เจ็บอะไรครับ
ค่ะคุณหมอเรียนถามเพิ่มเติมค่ะสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะอายุที่คุณหมอให้เนี่ยเช่นเด็กๆผู้หญิง10ขวบถ้ามีประจำเดือนเนี่ยในปัจจุบัน
ครับ อืม
ครับ
นี้ถือว่ารับได้แล้ว
ครับ
มันเกี่ยวกับเรื่องเชื้อชาติด้วยไหมคะเช่นสมมติว่าลูกเราเป็นลูกครึ่ง
อ๋อครับ
เขาจะเร็วขึ้นไหมคะ
คือจริงๆถ้าไปดูข้อมูลเมืองนอกนะครับ
ค่ะ
ครับ
เทรนด์ของการมีประจำเดือนก็ยังอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก12ขวบ
อ๋
อื
นะครับ
อ
มครับ
แต่การมีหน้าอกเนี่ยอาจจะดูเร็วขึ้น
ค่ะ
บางประเทศอย่างในญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะยอมรับที่ประมาณสัก7ขวบครึ่ง
ค่ะ อ๋อ
ถือว่าปกติ
เหรอครับ
เหรอ
นะฮะงานวิจัยใน แถบ ยุโรปหรืออเมริกาเองเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะพบว่าปัจจุบันเด็กเนี่ยจะดูมีหน้าอกเร็วขึ้นนะครับ
อื
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงตาม
ม
standard มาตรฐานทั่วไปเราก็ยังคงใช้8ขวบเนี่ยเป็นเกณฑ์ในการตัดสิน
อืม
ครับ
อาหารการกินเนื้อนมไข่ของเขาเกี่ยวไหมคะ
อาจจะมีผลฮะ
อ
มีผล
ครับ
ืม
นะครับ
แตกต่างกันบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก
เออ
ไม่ได้เยอะมากครับผม
ครับผม
อ๋อโอเคค่ะ
ครับ
ได้ครับครับคำถามต่อมาครับคุณหมอครับตอนนี้ลูกดิฉันอายุใกล้จะ15แล้วแต่ยังไม่มีประจำเดือนเลยค่ะอ้าวมาอีกมุมหนึ่งนะครับ
ครับ
ควรไปพบแพทย์ไหมคะหรือควรทำอย่างไรดี
อายุ15ยังไม่มีประจำเดือนเนี่ย
15 ยังไม่มีครับ
จริงๆก็ยังอาจจะรอได้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ
อืมครับ
เหรอคะ15 มันไม่นานไปแล้วเหรอคุณหมอ
ขอให้ <laughs> มี <laughs> จะมีเด็กบางคนที่เหมือนกับเรียกว่าม้าตีนปลาย
อ๋อที่เมื่อกี้เราคุยกัน
คือ ที่คุยกันเมื่อกี้ว่าเด็กกลุ่มนี้จะเป็นสาวช้าแ
ครับครับ
อื
ต่คราวนี้ต้องย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับว่า
ม
ลูกของคุณแม่ท่านนี้มีหน้าอกหรือยัง นะครับ
อืม
อ๋อ
จะมีอีกภาวะหนึ่งซึ่งไม่เป็นสาวเลยไม่มีหน้าอกด้วยและไม่มีประจำเดือนด้วยอย่างนี้อาจจะมีความผิดปกติเมื่อกี้เราพูดว่าไอ้ต่อมเนี่ยมันทำงานเร็วใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
มันจะมีบางอย่างที่ต่อมนี่ไม่ทำงานเหมือนกัน
กลายเป็นนาฬิกา
นาฬิกาปลุกไม่ปลุก
มันไม่ปลุก
เสียเลย
ฉันตื่นสายนะนาฬิกาไม่ปลุกนะ
ครับผมปลั๊กหลุดพอดีครับ
อันนี้อาจจะต้องไปดูว่ามีอะไรบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ด้วย
ครับอืม
เรียกว่าไปหาคุณหมอดีกว่า
ครับครับผมครับ
นะครับครับผม
นะคะเออค่ะคำถามข้อต่อมาค่ะมีลูกสาว2คนค่ะคุณหมออายุ3และ6ขวบโอ้โหกำลังน่ารักเลยนะคะเด็กวัยนี้ควรมีโภชนาการการนอนและการออกกำลังกายประมาณไหนดีคะจึงจะทำให้เขาโตตามวัยฉลาดและอารมณ์ดีเออ
ครับ
ก็จริงๆแล้วทั้งสองคนเนี่ยนะครับอาหารการกินก็เหมือนที่เรียนทุกท่านทราบอยู่คือกินอาหาร5หมู่
5 โมง
ครับ
นมก็ประมาณ3แก้วต่อวัน
ค่ะ
ไม่ต้องถึงขนาดจะต้องมีการให้กินนมเป็นลิตรๆขนาดนั้น
อืมค่ะ
นะครับ
ครับ
ถัดไปก็คือการออกกำลังกาย
ค่ะ
ครับผม
ต้องบอกว่า3ขวบเนี่ยจะไปให้เด็กออกกำลังกาย เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยทำไม
ขนาดนั้นไม่ไหว
อืม่
ง่ายนัก
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้า5ขวบ6ขวบไปแล้วเนี่ยการเล่นกีฬาบางประเภทเช่นอาจจะเอาไปเรียนว่ายน้ำ
อืม อืม
หรืออาจจะถีบจักรยานหรือเล่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พอจะทำได้
คือให้อยู่ในการละเล่น
ครับ
ให้อยู่ในใช่
ของเขา
อืม
ครับใช่ครับ
เขาก็ไม่เบื่อด้วยนะเพราะ
ครับ
ครับ
จริงๆเด็กวัยนี้ไม่น่าจะชอบอยู่เฉยๆอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
นะคะก็ไม่น่ากังวล
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับผมครับคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับคุณหมอครับลูกสาวประจำเดือนมาครั้งแรกอายุ9ขวบนะครับมา6วันเลยทีเดียวคุณหมอครับ
ครับ
แบบนี้ถือว่ามาเร็วใช่ไหมคะแล้วทำไมมาเยอะจังเลยสงสัยว่าผิดปกติครับ
ครับ ครับคือถ้าดูที่อายุการมีประจำเดือนที่อายุ9ขวบเนี่ยก็ถือว่าเร็วผิดปกติ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็อันนี้ควรจะต้องได้รับการตรวจ
ครับ
ว่ามีอะไรผิดปกติไหม
ค่ะ
การมีประจำเดือนครั้งแรกอันนี้ไม่แน่เสมอไปว่าจะมีวันเดียวมา2วันมา3วัน
ครับ
อืม
แต่ถ้าอยู่ประมาณอยู่ในช่วง5-6วันของการมีประจำเดือนเนี่ยนะครับก็อยู่ในช่วงที่เรียกว่ายอมรับได้
ครับ
อืม
แต่เนื่องจากเวลาที่เขามีประจำเดือนเนี่ยมาเร็วเกินไปอันนี้ก็ควรถือว่าผิดปกติครับ
ครับ ครับอืม
อืมก็ไปพบแพทย์
ครับผม
เหมือนกัน
ครับผม
ครับ
ดีกว่านะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้คุณผู้ชมได้รับความรู้เนี่ยเรียกว่าคับแก้วเลยทีเดียวนะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพงษ์วัชรศิลป์ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอคะ
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับคุณหมอครับผม
ครับสวัสดีครับ
ในช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ล้วนๆเลยค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมานะครับ